สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ อ่ะนี่ก็อยู่กับผมครับช่องเซตเตอร์ดินด่วนศรีสะเกษนะครับ นี่ก็พาเจ้าโปรเฟียครับ มาเช็คสุขภาพหน่อยครับ เช็คล้างหม้อน้ำครับ เพราะว่าแต่เอามายังไม่ได้ล้างเลยครับ พอดีช่วงนี้มีเวลาครับ งานน้อยครับ จอดรถสวนมาก็เลยมาเช็คหน่อย ความร้อนก็ไม่ได้ขึ้นอันนี้นะครับ แต่ก็เราก็ต้องเช็คไว้ก่อนครับ เพราะตอนนี้รถเราจอดครับ ช่วงนี้งานน้อยครับ ใครสนใจจ้างก็ยินดีรับใช้ครับ ติดต่อมาได้ครับ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่สองสามศูนย์ จัดการโดยนะครับ ช่างโจ้หม้อน้ำครับ ช่างโจ้แอร์หม้อน้ำ ร้านอยู่ตรงตรงข้ามนะครับ หน้าออมทรัพย์ครูศรีสะเกษครับ เส้นไปขุขันธ์ครับ ร้านนี้ทำดีครับ แจ๋วครับ เรื่ององค์เรื่องแอร์แมคโครนี่ผมจบอยู่นี่หมดนะครับ อะไรตรงรุ่นให้เป๊ะ อะไรแมคโครนี่ คือแอร์แมคโครผมทำที่นี่ครับ จบเลยครับ เรื่องมนงหม้อน้ำก็เข้าที่นี่ก็จบเลยครับ ตันบ่น่ะฮะ
ฮะ
ตันอยู่บ่
อันอยู่ข้างนอกข้างใน
ข้างในไปจั่งใด
ข้างในแบบนี่อยู่
แม่นบ่
อ๋อเหลือกูออกมันเลยสิ
เนี่ยบ่ได้แย่บ่
เนี่ยอยู่เดี๋ยวไปไงเกียร์ตะกัวกัน
ว่าสิบ่แง่สำได้เดือนนี้
โอ้ยเอ้ย
ผมก็นอนเฝ้าว่าสิ ทำท่าอันนี้เลยที่เรียน
อืม
แล้วเอาสีผมท่ารถ
ก็
รถข้ารถเลยดิเรียนผมก็นอนเฝ้าสิ
อืม คือเสียดคักแท้เดี๋ยวนี้
งานเก่าเดี๋ยวงานเราสร้างโตก็แห้งแล้ว
<laughs>
บอกว่าถัดมาเอาสติ๊กเกอร์ติดมานำแน่
มันบ่มีหาร้านตัดบ่ได้อีกยังวะ
นี่ถามคนอยู่
แสดงว่าทางในก็บ่สกปรกแรงดีนี่บ่ค่อยมีสนิมเนาะ
แต่หนักในเครื่องมันตีขัดเนี่ย
ฮะ
ในเครื่องมันตีขัดอย่างไรออก
บ่
ดำปีเลย
ใส่ปากกา
นั่งจะวางเครื่องมาบ่ทันได้ไล่บ่ทันได้ล้างหยังเลยเนาะ
เราจะเครื่องเลยเราจะเครื่อง
ใจว่าสิล้างฮอดอินเตอร์พู้นแหล้วเราจะล้างได้นี่
ล่างอยู่นี่ที่เจอนี่
ฮะ
เรื่องตากแดดอ่ะไอ้เงี้ยมันเนี่ยมัน
บ่แม่อินอินเตอร์อินเตอร์เจ้าได้แย่บ่
เดินล่างข้างนอกล่างข้างนอก
แน่บ่แย่บ่
โอ้ยเจ้าหนังตัดเลยบ่ หนาแห้ง เราไม่ไม่ไม่เจอเราเป็นที่มา
จักแถวนี่สี่แถวบ่
ที่เดียวที่เดียว เต็มสูบแล้วสูบนี่
ฮะ
เต็มแล้ว
หาบ่ได้บ่
โอ้เสียหายขยายเยอะนี่
อ่าไปบ่ได้
อ่า
เต็มจุ่มบ่
แม่ตัว
ปัญหาไหนโอกาสระบายบ่ได้มีแน่นอน
ตอนสองจับ
เบิ่งปีปั๊มให้แหน่เด้อ
ก็เป็นอย่างนี้ละหูอยู่
ที่มาได้แล้ว
เป็นหมอน้ำ หายร้อยเปอร์เซ็นต์ มั่นใจ
เอาเอาร้อยเลยบ่เดี๋ยวนี้
เอาลอยเลย
บ่ คักแท้
โอเค เห็นโด่งอยู่ดิ ก็สิว่า
มันต่อสายคันเร่งไม่เสียเลย
ฮะ
ต่อสายคันเร่งอยู่แต่ไม่ได้เง่าไม่ได้เหยียบไปไกลเนี่ยมันเหยียบไม่แห้งนะ
โอ้ย
ต่อสายคันเร่ง
จะพูดคักเนาะ
ฮะ
จะพูดคักว่ะ
เออ
เออสั่ง
เอาไปกี่คุยดิ ไม่ใช่อะไรบ้าง
ก็ต้องมีอะไรวะที่เสือกดึงเลย
เดี๋ยวให้ให้เติมมาอีกก่อนจักหน่อย ยังสิจวดกว่านี้
อย่าเห็นออกมาเบิ่งอย่าของเลย
ฮะ
อย่าเห็นออกมาเบิ่งอย่าของเลย
บ้า ยังเคลียร์เคลียร์แต่กลัวเก่าออกบ่
เนี่ยเอาไว้กันตอนเขามาประกอบบ่ลงเลย
โอ้
บ่บ่เขาลองเลย บ่ลงลองมาเนี่ยเสื่อมกับเสื่อมบ่ได้ดิ
อืม
ตัวนึงอยู่ทึ่ง ตัวนึงสูงตัวนึงอยู่ต่ำดิบัด
โอ้ยอย่าฝ่าอ่านกินไว้หลาย
ฮะ
อย่าฝ่าอ่านกินไว้หลายกำลังว่างมาได้ปีเดียวเองแม่
เอ้ยเอาเอาง่วงหน่อยมาได้ยังไง
โอ้ย เอ้าเขาว่าบ่ได้อ่านกินอย่างเดียวเลยแม่
แล้วไปถึงชานชาลา
เอาล้างให้มันโล่งๆเวลาซัดมันยังความร้อนยังบ่แล่นนะ
เวลา แม่ ตัวนี้มันฮ้อนตอนอัดตอนตอนเดียว
อืม แม่นตอนอัดตอนเดียว
แม่ คือขันฮ้อนอยู่ตอนอัดก็คือเป็นน้ำนี่ ขันฮ้อนตลอดเลย
บ่บ่แค่มันลดไว้นะก็สิว่าเดี๋ยวมาเช็คออกไว้ซื่อ
แมนแมนแมน แมน
มันก็ถามว่ามันเป็นหยังมันก็บ่ได้เลยเลยขีดเครื่องมันดอก
ข้างหน้าเขาเปลี่ยนใหม่ใหม่เลยเสือ
โอ้ยมันก็เอาพร้อมเครื่องมาลูกพี่ก็สิอ่านกินไว้หลาย
ไม่ใหม่เลยนี่ว่าอีกสิบปีนี่ก็บ่หัว
อืม แม่นบ่น้อมาล้างดูดูมันคือลักแทงไว้บ่
เอาสองแผลพอบ่ต้องอะไร
ตัวนี้
<laughs>
ตัวนี้ให้กันเด็ก
เอาสองแผลพอเลย
เอาแน่นอนก็เลย
ทำไมเนาะ เดี๋ยวคุณสนิมมันออกเลยนะจะต้องให้ตรง
มาหน้ามอไซค์บ่
มาเพื่อกัน
ซับนี่ค่าล้างจักบาทซาวบาทบ่นี่
แม่นทราบว่า
อ๋อ
รู้ว่าอะไร
โอ้ นี่ตัวนี้พอได้บุญด้วยวะ
ลงบ่
ลงที่ดู
โอ้เวินแทงบ้าหู้ให้ข่อยบ่นี่
จะประมาณนี้นะ
ว้าย
ได้ละ
ใส่ผัก
อืม
รุ่นนี้ติดได้นี่ บ่ติดคุกแล้วสมือ
อืม
มันนำของสมือดิ
มันสิเบิดหลายกว่าติดคุกติ
หลายกว่า
ว่ามันติดคุกติดอ่อนตอนเลยแหละ หนีไปไสบ่ได้
ไปซื้อตาเด้อ ไอ้ ข้าที่ชื่อใครดี ไอ้อยากกิน ต้มยำไอ้ไปอยากกินนั่นกินนี่ไปกินกูนี่
ตัวนี้มันเป็นคราบหยังคราบสนิมมันคราบน้ำยานี่
เอ๊ะ
นี่แหละ
สนิม
ตามตัวนี้
สนิมในเครื่อง ออกมา
นี่ก็โผล่เลย
ว่ามันเสียบถือบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยฝีมือ เจ้าถือถือถือคือเก่าเลยอะ ขนาดปิดไฟไว้ยังถือ
โอ้
ธรรมดาว่ะ
ธรรมดาเลย
โดดคือซักจิกเลย
อ่ะนี่ครับก็ เช็คเบื้องต้นครับ ไล่เวลารถจอดแล้วก็ไล่เช็คให้เรียบร้อยครับเวลา ออกหน้างานจะได้มีปัญหากลางทางครับ รถเราใช้งานตลอดเราก็ต้องหมั่นดูแลรักษาครับ รถผมในยางเยิงเลยเต็มหมดนะครับ ต้องเช็คให้พร้อมใช้งาน ระบบวงระบบเบรกผมก็เช็คไล่หมดแล้ว พอบงก็เบรกไล่เปลี่ยนใหม่หมดแล้ว เหลือเก็บรั่ว power ครับ ก็หมดละ อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ